สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ก้าวไกลและเรายืนยันว่าระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมีความจำเป็นต้องอุดหนุนให้ค่าโดยสารถูกลงนะครับแต่ว่ามันมีความแตกต่างกับตัวรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทครับเพราะว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับเรามองว่ามันเป็นการอุดหนุนเพียงแค่รถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับการเดินทางจริงของประชาชนนะครับเพราะว่าเวลาประชาชนเดินทางเนี่ยเราเดินทางไม่ได้ต่อด้วยรถไฟฟ้าสายเดียวถึงบ้านใช่ไหมโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังพยายามประโคมข่าวเนาะว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับการอุดหนุนค่าโดยสารให้กับประชาชนลดรายจ่ายในการเดินทางซึ่งเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าสิ่งที่พรรคประชาชนเรามองเนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยเป็นพรรคก้าวไกลแล้วเรายืนยันว่าระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมีความจำเป็นต้องอุดหนุนให้ค่าโดยสารถูกลงนะครับแต่ว่ามันมีความแตกต่างกับตัวรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทครับเพราะว่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับเรามองว่ามันเป็นการอุดหนุนเพียงแค่รถไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับการเดินทางจริงของประชาชนนะครับเพราะว่าเวลาประชาชนเดินทางเนี่ยเราเดินทางไม่ได้ต่อด้วยรถไฟฟ้าสายเดียวถึงบ้านใช่ไหมแต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนไปขึ้นรถเมล์ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยละเลยในเรื่องของรถเมล์มาโดยตลอดนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของรถเมล์เลยนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยรถเมล์เนี่ยตอนนี้เหมือนเป็นขนส่งที่ถูกลืมนะครับเราถึงมองว่าสิ่งสำคัญคือการอุดหนุนให้ครบทั้งระบบนะครับซึ่งดังนั้นเนี่ยยี่สิบ บาทเนี่ยไม่ตอบโจทย์นะครับสิ่งที่ตอบโจทย์คือ แปดถึงสี่สิบห้า บาทนะครับที่เป็นการเดินทางของประชาชนที่เปลี่ยนสายเนาะจากรถเมล์ไปต่อรถไฟฟ้าได้เดินทางใกล้จ่ายถูกกว่า ยี่สิบ บาทด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิดเดินทางไกลก็คิดตามระยะทางแต่ว่าแม็กซิมัมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ประชาชนเนี่ยก็ยังเพียงพอที่จะจ่ายนะครับแล้วก็รัฐเนี่ยก็ไม่ได้โอบอุ้มไม่ได้อุดหนุนมากจนเกินตัวจนไม่ไหวในใช้ได้เพียงแค่ปีสองปีไม่ใช่นะครับต้องมองระยะยาวไม่ได้มองเพียงแค่ปีนี้หรือปีหน้านะครับแต่ว่าอย่างนี้ครับนอกจากเรื่องของเอ่อเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของตัวเลข ยี่สิบ บาทเนาะที่ก็คงต้องตั้งคำถามกันต่อไปนะครับว่าถามว่าตัวเลข ยี่สิบ บาทเนี่ยมาจากไหนนะครับซึ่งทางอาจารย์สุรเชษฐ์นะครับของทางพรรคเนี่ยนะก็เคยถามไปแล้วนะครับว่าตกลง ยี่สิบ บาทมาจากไหนก็ไม่เคยมีการเอาผลการศึกษาอะไรมาบอกเลยว่าตัวเลข ยี่สิบ บาทคำนวณมาจากไหนนะครับ ทั้งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยหาเสียงเรื่องนี้เนาะมาตั้งแต่เป็นสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็ปัจจุบันก็ยังคงเลขเดิมไม่ได้มีอัตราเงินเฟ้อไม่ได้มีอะไรเลยนะเหมือนกับว่าเอาแค่เป็นตัวเลขให้มันเป็นประชานิยมเฉยๆให้ประชาชนติดหูติดตาเฉยๆนะครับแต่ว่าดังนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราคิดว่า แปดถึงสี่สิบห้าเนี่ยจริงๆมันมีฐานการคิดมันครับเพราะว่าเราดูมาแล้วว่าประชาชนเนี่ยเดินทางประมาณกี่สถานีเนาะประชาชนเนี่ยเดินทางเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็มีการคำนวณต้นทุนต่างๆก็จนได้ตัวเลข แปดถึงสี่สิบห้า มานะครับซึ่งมันไม่เหมือนกับ ยี่สิบ บาทที่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าพยายามที่จะขายตัวของโครงการนี้ให้ถูกอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ช่างมันก็ไม่สนใจว่ารัฐเนี่ยจะอุ้ม ยี่สิบ บาทเนี่ยไปได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความจริงเนี่ยเพราะว่าตามตรงครับตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เนี่ยคือการใช้วิธีการล้วงกระเป๋าจากรฟมเนาะในการเอาให้มันเกิด ยี่สิบ บาทให้ได้ภายในช่วงก่อนเลือกตั้งแต่ว่าไม่ได้คำนึงว่าเฮ้ยสุดท้ายเงินเราเนี่ยจะเหลือไม่พอที่จะใช้ได้ในช่วงเกินสองปีนี้หรือเปล่านะดังนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญมันก็เลยเป็นว่ารัฐบาลเนี่ยควรที่จะต้องมองว่าถ้าเราจะอุดหนุนให้ประชาชนเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้มันยั่งยืนที่สุดแล้วก็ใช้ได้นานที่สุดนี่มันไม่ใช่มาตรการระยะสั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงก่อนหน้านี้เนาะเขาบอกว่าจะไม่ได้โอ้ให้ภาษีประชาชนมาอุ้มอย่างเงี้ยแต่ว่าจะไปเจรจากับเอกชนแต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไงล่ะฮะก็ไม่ได้มีการเจรจากับเอกชนแต่อย่างใดให้มันประสบความสำเร็จใช่ไหมครับก็สุดท้ายก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาเงินมาอุ้มนะครับแล้วก็ใช้ได้แค่ปีสองปีก็เป็นยังไงก็รัฐบาลน่ารับไปใช่ไหมฮะซึ่งผมก็ต้องถามอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ความสำคัญเนาะกับระบบขนส่งสาธารณะจริงๆเนี่ยก็ต้องถามว่าอ้าวแล้วทำไมตอนที่พรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยเสนอกฎหมายพรบขนส่งทางบกเนี่ยเพื่อที่จะให้ต่างท้องถิ่นเนี่ยในพื้นที่ต่างๆหรือว่ากทมเองเนี่ยออกแบบเส้นทางรถเมล์เองได้เนี่ยทำไมพรรคเพื่อไทยถึงโหวตคว่ำล่ะครับมันก็เลยทำให้จนปัจจุบันเนี่ยประชาชนในพื้นที่ต่างๆก็ไม่ได้มีรถเมล์ที่ตอบโจทย์ในเส้นทางที่เขาเดินทางจริงนะครับดังนั้นเนี่ยสุดท้ายผมก็คิดว่านะครับการที่เราจะแก้ปัญหาให้ประชาชนจริงๆเนี่ยนะครับช่วยกันมององค์รวมนะครับเรื่องนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ หาเสียงอย่างเดียวเนาะมันมันต้องมองให้มันครบลูปทั้งเรื่องของงบประมาณที่เรามีอยู่เราไหวแค่ไหนนะครับกับเรื่องของเงินที่ประชาชนต้องจ่ายประชาชนไหวแค่ไหนก็ต้องมองทั้งสองด้านซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันจะไปสุดที่ทำให้ประชาชนได้ประโยชน์เนาะเพราะว่ายิ่งเราอุดหนุนได้นานมันก็จะยิ่งยั่งยืนแล้วก็จะดูแลประชาชนได้ดีในทุกพื้นที่ครับ